ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารทิ่ขุทั้งหลายถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาในกับพลีการอาหารอาหารคือคำข้าวเล้าใสวิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้จเจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในสิ่งนั้นๆวิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้จเจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใดการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใดความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้นความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใดการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใดชาติชราและมรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น ชาติชาราและมรณะต่อไปไม่มีในที่ใดพิกุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีโศกไม่มีทุลีและไม่มีความขับแค้นดังนี้พิกุทั้งหลายเปรียบเหมือนเรือนยอดหรือศาลาเรือนยอดที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศใต้ก็ตามเป็นเรือนที่มีหน้าต่างทางทิศต,ตะวันออกครั้นดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ ส่องเข้าไปทางช่องหน้าต่างแล้วจกตั้งอยู่ที่ส่วนไหนแห่งเรือนนั้นเล่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์จกปรากฏที่ฝาเรือนข้างในด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้าที่ขู่ทั้งหลายถ้าฝาเรือนทางทิศตะวันตกไม่มีเล่าแสงแห่งดวงอาทิตย์นั้นจกปรากฏอยู่ที่ไหนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจกปรากฏที่พื้นดินพระเจ้าค่าพิขูทั้งหลายถ้าพื้นดินไม่มีเล่าแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจกปรากฏที่ไหนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจกปรากฏในน้ําพระเจ้าค่าพิขูทั้งหลายถ้าน้ําไม่มีเล่าแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏที่ไหนอีก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏแล้วพระเจ้าข้าทิกขูทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นแลถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตันหาในกบพลีการอาหารอาหารคือคำข้าวเหลาใสวิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในอาหารคือคำข้าวเป็นต้นนั้นๆ วิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใดการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้นการก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใดความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้นความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใดการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใดชาติชราและมรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นชาติชรามรณะต่อไปไม่มีในที่ใดพิขุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีโศกไม่มีทุลีและไม่มีความขับแค้นดังนี้